ใกล้เทศกาลแห่งความสุขวันนี้อร่อยกับบอยมีสูตรดีๆมาแจกครับ Choco-Strawberry Milkshake สูตรที่ทำง่ายๆด้วย Dreamy Milky Cream ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เราจะเตรียมส่วนผสมของช็อกโกแลตก่อนนะครับ ใช้ Dreamy Milky Cream สอง ช้อนโต๊ะ ซึ่งผงของเขาก็มีความละเอียดใช้งานง่ายครับ มีความเข้มข้นหอมนม ใช้ได้กับทุกเมนูนมสดเลยครับ จากนั้นตามด้วยผงโกโก้อีก สอง ช้อนโต๊ะ สูตรนี้จำง่ายๆเลยนะครับ ใช้ของแห้งเพียงแค่ สอง อย่าง จากนั้นตามด้วยน้ำร้อนอีก สี่สิบ มิลลิลิตร คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันแล้วพักไว้ก่อนเลยครับตอนนี้เราก็มาเตรียมส่วนผสมของมิลค์เชคกันบ้าง ตักผง Dreamy Milky Cream ทั้งหมด สาม ช้อนโต๊ะลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยน้ำร้อนอีก หกสิบ มิลลิลิตรครับ แล้วเราก็คนให้ละลายเข้ากันได้เลย ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของนมผงจากนิวซีแลนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ความหอมมันและมีกลิ่นนมที่เข้มข้น คนละลายเรียบร้อยแล้วก็เติม Strawberry Puree ลงไปอีก หกสิบ มิลลิลิตร จากนั้นคนให้ละลายเข้ากันอีกครั้งครับ ตอนนี้ส่วนผสมของมิลค์เชคก็มีสีที่สวยงามพร้อมเทลงในโถปั่นแล้วครับ ทีนี้เราก็เติมน้ำแข็งลงไปปั่นให้ละเอียดเข้ากันครับ สูตรนี้ก็จะพอดีกับแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ ปั่นเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมแก้วสวยๆสำหรับเสิร์ฟกันครับ ค่อยๆเท Strawberry Milkshake ลงไปในแก้ว แล้วใช้ช้อนเกลี่ยหน้าให้เรียบ นำช็อกโกแลตเข้มข้นที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆราดลงไปด้านบนครับ เครื่องดื่มก็จะมีสีสันสวยงามและแยกชั้นชัดเจนแบบนี้ บีบวิปปิ้งครีมลงในแก้วเพื่อตกแต่งใครที่ชอบกินวิปปิ้งครีมก็บีบลงไปเยอะๆได้เลย เครื่องดื่มแก้วนี้มาในธีมคริสต์มาสและปีใหม่ เราก็หาของตกแต่งที่น่ารักน่ารักเป็นธีมคริสต์มาสวางลงไปด้านบน ซึ่งเราสามารถทำดื่มเองที่บ้านไว้ต้อนรับแขก หรือถ้าใครเปิดร้านก็ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูครับ ผมคำนวณต้นทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นอกจากจะทำได้ง่ายๆ หน้าตาออกมาสวยงาม รสชาติก็ยังอร่อยด้วยครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ Dreamy Milky Cream ถุงนี้ สูตรดีๆมีมาฝากกันลองไปทำตามกันดูนะครับ อร่อยกับบอย สวัสดีครับ